เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม หลังจากคราวก่อนที่เราได้ทำการลุยเจ้า Daily Challenge ไป โอ้โห แค่เห็น hero มาผมก็รู้แล้วว่าเราสามารถผ่านด่าน100ได้ในด่านนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถทำได้จริงๆ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ครับเรามาลุยกันที่ Advanced Challenge กันดีกว่า ชื่อด่านว่า It's Easy Right? ก็คือว่ามันง่ายใช่ไหม โอ้ ด่านนี้ครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ถือว่าสั้นนะ ไหนดูซิ ให้เล่นได้แค่ตัวเดียว สามารถขายได้ พลังเซรามิกสูงถึง 400% พลังชีวิตอย่างนั้นเหรอ โอ้โห จุดนี้เหนื่อยเหมือนกันนะ เงินมันให้มาแค่หมื่นกับอีก550เองครับ <laughs> มันให้แบงค์มา อย่าคิดว่าผมไม่รู้นะ ว่าเราสามารถเอาเงินเพิ่มออกมาได้ โอเคศัตรูมาทางไหน มันชี้ไปสองทาง แต่เราอยากรู้ มาข้างบนครับผม ถ้ามาข้างบนก็เดี๋ยวต้องหาวิธีสู้อะก่อนอื่นเฮ้ย มันไม่ได้ให้แบงค์มา มันให้วิลเลจมา โดนหลอกครับ มันให้ไม่ให้แบงค์มา ปัญหาของผมมันคือเซรามิก แล้วด่านนี้มันบอกว่าง่ายใช่ไหมตรงๆไหมไม่ค่อยเชื่อ เงินมันขาดอะน้ำแข็งเหรอ มันได้ tier ต่ำ แต่น้ำแข็งอันนี้ไม่แน่นะ ไอตัวนี้ไม่แน่ ถ้าไม่ได้สิ เพราะว่าถ้ามันกลายเป็นอีกร่างหนึ่งแล้วอะมันจะไม่ได้ ผมว่าตัวที่ดู make sense ในการทำลายโมแอปอะมันก็คือ sniper พอเรายิงมันพังเสร็จเราก็ขายแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่น ลองดูก่อนก็ได้ ลองดูก่อน มันอาจจะง่ายตามที่เกมมันบอกก็ได้ เจ้าเนี่ยสามารถยิงติด stun ได้ตลอดเลย พอพังออกมาแล้วก็ พอมันเป็นสีเขียวอะผมว่าถ้ามันเป็นแค่สีเขียวเนี่ย ผมว่าสามารถขายแล้วก็เล่นตัวอื่นได้เนี่ย เอ๊ะ เราอาจจะเจอคำตอบแล้วก็ได้นะ restart มา มีเวลาเยอะด้วย ใช่ไหม ยิง พอเงินขึ้นหนึ่งเมื่อไหร่นะ ขายทิ้งไปเลย เฮ้ยไม่ ผมลืมไป ผมต้องให้มันยิงเซรามิกให้กลายเป็นสีเขียวก่อน เพราะว่าเซรามิก HP มันค่อนข้างเยอะไง เฮ้ย เดี๋ยวถ้าขายเงินไม่ได้คืน เข้าใจว่ามันไม่ให้เงิน แต่เราสามารถจุดไฟได้นี่ แป๊ก <laughs> โอ้ยชนะแล้ว อะไรเนี่ยคือมันไม่ให้เงินก็จริงเวลาขาย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะมีเงินไม่พอในการซื้อตัวอื่นนี่ จริงไหม โอ้โห ได้รางวัลตั้ง tier 3ครับ 030แหม่ไม่มัน easy จังเลยครับ ด่านอื่นเราไม่ชนะแล้ว เพราะมันมาแบบทุกทิศทางแล้ว อะไรกันเนี่ย มันจะเป็นคลิปสั้นเกินไปถ้าอย่างเงี้ย ลองเปลี่ยนเป็นสาย attack speed ดีกว่า แต่ไม่น่าพอในการสู้กับโมแอปอะผมว่า ไม่ใช่ สู้กับเซรามิกไม่ได้ damage ไม่พอด้วย ถ้าด่านอย่างนี้ก็ อะไรเนี่ย อันนี้ก็ใช่อ่ะเนี่ยแล้วโห โอ้โห ถ้าเป็นเจ้าเนี่ยอาจจะ free play เพิ่มไปได้อีกหน่อย หันยิงแบบ น่ารักจริงๆ โอ้ เราเจอวิธีชนะ2วิธีแล้ว อาจจะมีวิธีอื่นก็ได้ ไม่น่าได้ เจ้านั้นไม่น่าได้ คือมันให้ขายได้แหละ แต่พอขายแล้วว่า ลองนายดูแล้วกัน ถ้ามันเกมนี้ด่านนี้มันเคลมว่าง่ายขนาดนั้นจริงใช่ไหมอ่ะ ไม่ว่าเล่นตัวอะไรก็ต้องชนะครับ ไม่ชนะครับ ถ้าเป็นนินจาไม่ไหว damage ไม่พอ ที่จะกระเทาะโล่ของเจ้าเซรามิก แต่ถ้าเป็นวิสาดล่ะ เงินมันไม่พอแล้ว มันจะโผล่ tier 5มาให้เราทำใหม่ก็ไม่รู้นะ ไว้สักปลายๆหน่อย มันน่าใช้ Phoenix ไม่ทันนะ ผมว่า นึกว่าจะทันซะอีก ไม่ทันครับ แต่เรามีเงินนี่ อันนี้คือผมหาวิธีชนะอื่นๆอีกนะ ไม่ได้ใช้เงินเยอะเกินไป มันต้องยิงให้ตายด้วย sniper คือ sniper ง่ายสุด อันเนี้ยง่ายสุดชนะเลย easy ไป ไอตัวนี้ easy ไป ถ้าอยากแบบ ไม่ easy ขนาดนั้น แต่ก็แบบมีความแบบว่าเร้าใจอยู่บ้าง เล่นสายนี้ครับ ถ้าไม่อยาก easy ขนาดนั้น ยิงจนมันพัง แล้วก็ยิงจน เซรามิกกลายเป็นสีเขียวให้หมด 4 นัด ขายเลย อ่ะ ได้เหมือนกัน นี่ก็ชนะได้เหมือนกัน ผมว่ามันไม่มีหรอก ผมลุกเลย ผมว่ามันไม่มีวิธีชนะอื่นนอกจาก2วิธีนี้หรอก แต่ถ้ามีก็เดะไม่รู้เหมือนกันนะ มันง่ายจริงจังครับ วิธีชนะที่คนอื่นเขาใช้นะ ใช้ sniper เอ้า เขาใช้บนกับกลางครับ อุ้ย ชนะเหมือนกัน ด่านนี้มันชนะด้วย sniper ครับ อันนี้ก็ชนะ โป๊ะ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 เกือ ง่ายเกิน แต่ก็ดีละไม่ต้องยากมากให้ปวดสมองครับด่านนี้คีย์หลักคือการใช้ sniper จะใช้วิธีไหนก็ได้แค่ใช้ sniper คุณก็จะได้รับชัยชนะมาแบบชิวๆนั่นเองครับผมโอเคครับก็ <laughs> มันมีแค่นี้มันก็ทำได้แค่นี้เนี่ยแหละก็น่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้แล้วจริงไหมอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมpunzaนี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเราต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม